ตัวเมืองเซกอง เมืองเซกองก็ทำเป็น ทำเลดีแต่ว่าคนยังมาอยู่ได้ไม่เต็มที่นะ คนยังมาดูได้ไม่เต็ม มันเป็นเมืองใหม่อ่ะ คนไม่มีอ่ะ นะ โอ้ ดักจึงแขวงเซกอง กองที่ทำการแขวงอยู่ขวามือนี่นะครับ มาหาอะไรกินกัน หาร้านอาหาร นี่เมืองเซกอง โอ้ดูเงียบหงอยนะ เงียบเหงาเงียบหงอย โรงแรม บางคำบางคำ บางคำอร่อยบางคำไม่อร่อยอย่างนี้เหรอ ร้านขายเบียร์ เร็วไป นะในตัวเมืองนะ ขับชมเมืองไปไหนนะ ขับชมเมืองเซกองไปไหน เมืองเซกองเป็นยังไง เก็บเก้าอี้เก็บอย่าง โอ้ มีอย่างกินเนาะกับข้าวกับปลา <laughs> นี่วะเฮีย มาจัด จัดเลยจัดเลย บ่มีตำบักหุ่งบ่ บ่มี <laughs> ห้องนะครับ โอ้หลายอย่างครับ ตกคนละ100 บาทโอเคนะ เซกองไปอัตตปือครับ73 กิโล
สองล้อหมุนไปใจลอยตามสายลม ข้ามภูเขาลัดเลาะผ่านลำธารใส เสียงใบไม้ไหว คลอเคล้าเป็นทำนอง ป่าเขาร้องเพลงต้อนรับนักเดินทาง สายลมพัดพา ข้าให้ก้าวไป ส น้ำรินไหลเหมือนใจที่ไม่หยุดฝัน ฝนตกโปรยปรายเย็นชื่นในหัวใจ จะพายุหรือหิมะ ก็ไม่อาจหยุดฉันได้WindyOnArn สายลมเหนืออันมอเตอร์ไซค์ เส้นทางทอดยาวกูกองสู่ฟ้าไกล แดดจะเผาฝนจะซัดฉันยังไป เสรีดังสายลม คือชีวิตของฉัน
เซกองวัดแสงอะไรไม่รู้
หน้ายังไกล แต่ใจไม่เคยหวั่น
อ่านไม่ออก
ขี่ผ่านขุนเขา
บ้านโม
สัมผัสแสงตะวัน
บ้านโม
ฟังเสียงลำธารแต่บทเพลงของโลก
โมอะไรไม่รู้นะ
ธรรมชาติโอบกอดให้ฉันไม่เดียวดาย
เนี่ยเส้นทางเป็นอย่างเงี้ยนะ ไปจนถึงอัตตปือ
สายลมพัดผ่านดึงขาให้ก้าวไป สายน้ำรินไหลเหมือนใจที่ไม่หยุดฝัน
เนี่ย รถแต๊กๆเนี่ย
ฝนตกโปรยปรายเย็นชื่นในหัวใจ จะพายุหรือหิมะ ก็ไม่อาจหยุดฉันได้WindyOnArn สายลมเหนืออันมอเตอร์ไซค์
ภูเขาสมุนนะครับพระนา
เส้นทางทอดยาวกูกองสู่ฟ้าไกล
ภูเขาลาวใต้นะครับ
แดดจะเผาฝนจะซัดฉันยังไป เสรีดังสายลม คือชีวิตของฉันทางข้างหน้ายังไกล แต่ใจไม่เคยหวั่น ขี่ผ่านขุนเขาสัมผัสแสงตะวันฟังเสียงลำธารดังบทเพลงของโลก ธรรมชาติโอบกอดให้ฉันไม่เดียวดาย ทางข้างหน้ายังไกลแต่ใจไม่เคยหวั่น ขี่ผ่านขุนเขาสัมผัสแสงตะวัน ฟังเสียงลำธารแต่บทเพลงของโลกธรรมชาติโอบกอดให้ฉันไม่เดียวดาย ขอมองลมตามฝันเสียงหัวใจเต้น ไม่มีจุดหมายแค่ขอให้ได้ไป ข้ามขอบฟ้าผ่านทุกฤดูตราบที่มีลมหายใจฉันจะเดินทางต่อไป WindyOnArn สายลมเหนืออันมอเตอร์ไซค์
โอ้ น้ำสุดยอดเลยเนาะ น้ำแรงเนาะ พื้นที่ชุ่มน้ำอะ อ๋อ <coughs> โอ้ มันขายข้าวโพดนะ กะละแรงขายข้าวโพดขายหน่อไม้เนาะ อืม ของขายมัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าท่องเที่ยว ไปตามป่าเขาที่แสนยาวไกลฝ่าลมฝ่าฝนเย็นเฉียบในใจ แสงแดดสุรีร้อนสุดจะไป แต่จนหิมะเหน็บหนาวเสียวใสแสงแดดบีบเอาบางทีร้อนอ้าว ทางยาวที่กว้างในทางที่เราขี่ไปเส้นนี้ไม่ว่าร้อนหนาวหัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ฝ่าบนทางลำบากจนได้ ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn ผจญพายุลมหนาวเย็นเยียบบนฟ้า ฝ่าชายป่าข้ามทางทะเลเส้นทางยาวแรงใจไม่เท ขี่ไปไม่แค่ลมฝนจะวายเขาใหญ่ท่องไปในที่ลาบนทางลำบากไม่หวั่นนิ่งใจและฝันตะวันยังคงจากไปอยู่ในหัวใจขับปีกลมแรง หัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ ฝ่าหนทางลำบากจนได้ ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn หัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ฝ่าหนทางลำบากจนได้
ไม่สนใจเลย
ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn ชื่อของฉัน WindyOnArn
เข้าเขตตัวเมือง อัตตปือแล้วนะครับ อีกระยะทาง4 กิโล 4 หลักกิโลนะครับ ปั๊มน้ำมันปตท.มีที่ แขวงอัตตปือด้วยนะครับซ้ายมือในเจฟฟี่ หรือเปล่าปตท.อเมซอนไม่ใช่เจฟฟี่นะปตท.อเมซอนนะ โอ้ยวิดีแวะเข้าห้องน้ำนะ
พ่อบุญผู้ขยันทำไร่ไถนาทุกวัน
เข้าห้องน้ำคุณวิดีปวดฉี่
สร้างชีวิตและครอบครัวไม่เคยหยุดพักสักวัน
เจฟฟี่นะ
แม่กาเรียนเก่งค้าเก่งขาย สร้างอนาคตให้ลูกไม่เคยหวั่นไหว รวมใจชาวภาพรง ฝ่าฟันทุกยากไป
นะ
พี่น้องแปดคน
ตลา
รักและคอยห่วงใย
ดอัตตปือ
พี่สดพี่โอ๊ตพี่นาพี่แดงแอนพี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ป๋องและผู้สุดท้องก็คือกันหรือว่าวินดีพวกเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าความตายจะมาพรากเราก็ไม่เปลี่ยนพี่น้องกลมเกลียวรักกันตลอดไป คร อบครัวพาพรมมั่นคง อยู่เคียงข้างกัน พ่อแม่ทุ่มเท สร้างชีวิตให้เรา เลี้ยงดูและสอนให้เราเติบโต ขยันอดทนสู้ไม่เคยท้อ เราจะเดินตามรอยเท้าของพ่อและแม่ รวมใจชาวผาพรม เราจะก้าวไป ผ่านพ้นทุกวันด้วยความรักไม่เคยห่างไกล ครอบครัวนี้จะอยู่เคียงข้างเสมอ ภาพรมคือพลังที่ไม่มีวันแตกสลาย วินดี WindyOnArn แต่งเพลงนี้เพื่อพี่น้องทุกคน วินดี WindyOnArn พ่อบุญทุกขยัน ทำไรไถนาทุกวัน สร้างชีวิตและครอบครัวไม่เคยหยุดพักสักวัน แม่กาเรียนเก่งค้า เก่งค้า อายสร้างอนาคตให้ลูกไม่เคยหวั่นไหว รวมใจชาวภาครง ฝ่าฟันทุกยากไป พี่น้องแปดคนรักและคอยห่วงใย พี่สดพี่อ้อนพี่นางพี่แดงพี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ฟองและผู้สุดท้องก็คือกังหรือว่าวินดีวินดี
อืม สนุกอะครับ
WindyOnArn แต่งเพลงนี้เพื่อพี่น้องทุกคน วินดี WindyOnArn วินดี WindyOnArn
อืม ทุเรียนไทยในเมืองลาว โอ้ย คนไทยมากินทุเรียนเมืองลาว เจ้าใดนี่ ปากซองนี่มีบ่
มอนปากซองไหน
ที่ไหนไอ้ครับ ผ่านอยู่บ่ได้แวะซื้อยังวะ ขายอะไรน้อ ถั่วดิน โอ้ ถั่วดินก็หมากข้อบ่ เจ้าผู้สาว โอ้ ของสวน มาที่แขวงอัตตปือนะ พักที่โรงแรมแก้วทวีสุขนะ แก้วทวีสุข ห้องละ 300 บาท ห้องละ 300 ที่ลาวนะ อัตตปือ สุดยอดครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ